กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ เอาไปลุยกันได้เลยค่ะทุกท่าน รถไม่เคยชนไม่เคยทำสีนะคะ สภาพยังสวยเดิมตลอดทั้งคันนะคะ Mazda BT ห้าสิบ ค่ะ รถกระบะปี ศูนย์เก้า นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซล คอมมอนเรล ขับสอง ยกสูงค่ะ รถบ้านเดิมๆ ไม่เคยชนนะคะ เครื่องดีช่วงล่างแน่นๆ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ ภาษี หกแปด เอกสารมีครบ แคปเปิดได้ค่ะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดา เพลงมีฟังนะคะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาน่าใช้มากๆเลยนะคะ ท่านใดที่มองหารถไปใช้กันอยู่ สนใจคันนี้ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ คุยเพิ่มเติมกันได้โดยตรงนะคะ นัดหมายขอพิกัดเพิ่มเติม ทักคุยเจรจากันได้เลยนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นกันเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ